ทู พี เอ็ม
ทู พี เอ็ม
ให้เด็กๆไปสิคะ
ฮะ
โอ้
นี่ไง
นี่ค่ะเมื่อวันศุกร์เขามารายการเราใช่ไหมคะแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเขาก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะหกหนุ่ม
ถูกต้องฮะ
ทู พี เอ็ม ค่ะเขาก็ไปงาน Meet and Greet นะคะ ที่สยามสแควร์ค่ะ หน้าฮาร์ดร็อกคาเฟ่นะคะ กับงาน Hot and Spicy with ทู พี เอ็ม นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าทำเอาสยามนี่แทบแตกเลยค่ะ เพราะว่ามีแฟนคลับชาวไทยกว่า หนึ่งพัน คนไปร่วมงานนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ตอบแทนแฟนๆอย่างอบอุ่นเลยค่ะ คือไม่ได้ร้องเพลงนะคะ แต่ว่ามีการป้อนสาหร่ายเนี่ยแหละค่ะให้กับแฟนคลับที่โชคดีขึ้นไปบนเวทีนะคะ ซึ่งการป้อนของหกหนุ่มเขาไม่ธรรมดานะคะ เขาก็จะมีการปิดตาแบบนี้ แต่ที่อยากให้จับตาคือคุณนิชคุณค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ป้อนธรรมดานะคะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะป้อนเนี่ยค่ะ เขากัดสาหร่ายก่อนค่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วก็เอาไปป้อน นี่ โอ้ ซึ่งแฟนคลับเขาจะมองไม่เห็นไงคะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างอะไรอย่างนี้ นี่ เสียงกรี๊ดเออสิจากปากอ่ะ
อ๋อคนก็เลยกรี๊ดสนั่น อยากจะให้เป็น
ไม่ข้างล่างเนี่ยคงขำอ่ะไอ้ไม่ข้างล่างคงกรี๊ดอ่ะ
กรี๊ดใช่ แต่คนที่อยู่เมนดันไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างอะค่ะ
นะ
Original ครับ เราจะให้ถูกให้ผิดครับ
นี่ฮะ
น้องบอกรสชาติแปลกๆ
ทำไมคุณคุณทำไมคุณต๊อบเขาไม่ใช้พี่หนุ่ยดิฉันบ้างอะฮะ
บอกใช่สาหร่ายหรือเปล่า
ไปไปอย่างนี้เหรอคะ
แล้วใครจะกินล่ะ
กัดสาหร่ายแล้ว
ใครจะกินต่อละ
เดี๋ยวก่อน นอกจากนี้จะคุยแล้วมีอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
เนี่ย
ใครใคร
คุณแท็กยอนค่ะ
เออแท็กยอน
เขาป้อนสาหร่ายได้แบบโดนใจมากๆเลยคือปิดตานะคะ อยากจะให้ดูภาพไม่อยากจะบอกล่วงหน้าเลยว่าเขาทำอะไร นี่แหละค่ะอยากให้ดู
เอาติดติดหูติดหู
อ่าอ่าอ่า
ดูนะฮะ
แล้วเขาปิดปากเหมือนแบบว่าลองทายซิว่าสาหร่ายที่ทานน่ะคือเป็นรสอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
นี่
โอ้โห
อันนี้มีผลต่อ
นี่ก็
นี่
รสชาตินะคะถ้า
นี่
มีผลใช่ไหมคะมันจะ
ถ้า มันจะทำให้กลมกล่อมขึ้นนิดนึง
ดูแบบฮอตขึ้นนี่ นี่ละค่ะวิธีการป้อนของเขา
นี่ต้องงี้ต้องงี้เลยนี่ นี่เลย
พี่หนุ่ยทำได้อันเนี้ยคุณคุณต๊อบคะ
งี้เลย
ทำเถอะ
พี่หนุ่ยทำได้
จ้างได้นะคะ
น้องจะลองสัก <laughs> ลองสักหน่อยไหมจ๊ะ
นี่ละค่ะ แต่หกหนุ่มเขาก็ไม่ได้โชว์สเต็ปนะคะ แต่ว่าเมื่อประมาณเดี๋ยวกลางปีนี้ค่ะ ทู พี เอ็ม เขาก็จะมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปิดมินิคอนเสิร์ตให้กับแฟนๆได้สนุกกันด้วย
เนี่ยคือถ้าคนรักกันชอบกันไงฮะ
ค่ะ
อืม
ทำอย่างนี้นี่กรี๊ดเลยยิ่งเราพอลงมาปุ๊บมีคนบอกนะ
ใช่
อ่า
อืม
แต่ถ้าคนไม่ได้คิดอะไรต่อการทำก็บอกน่าเกลียดอ่ะคุณเอกราชฮะ
เนี่ยใช่ไหม
เจอตบเอาอ่ะ
ประมาณกัดปุ๊บเอาส่งให้เอาแผ่นใหม่บ้าหรือเปล่า
เอ อสกปรก ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่รักกันนะ แต่นี่คือเรากรี๊ดเลยนะ
เอา